ผลงานตัวแรกครับ บิ๊กบิ๊กเลยครับ พอมันกัดกันในห้องกู้กู้เนาะ โอ้เบาแจกเมียนมาครับพี่น้องครับ
เบบี้
โอ้
วันนี้จะมากินทุกอย่างที่เป็นเกลือ
ขัวหนูครับพี่น้อง <laughs> พานวุฒินะครับฝีมือพานวุฒิเพิ่นไปเอามาเมื่อคืนนี่ เพิ่นว่าได้หนูทองขาวมา สองนะครับหนูใหญ่มาตัวหนึ่ง ยิงพลาดตัวหนึ่งเนาะเมื่อคืนเนาะ แต่เสียดาย อันนี้ขัวหนูครับอืมเพิ่นได้มาเมื่อคืนนี่ละ เมื่อแรงเขาก็จะไปพ้อกันคือเก่าครับพุ่นละทาง อยู่ในป่าพุ่นละ <laughs> ถ้าเบิ่งผลงานครับว่ามื้อแลงสิมีอีหยังเกิดขึ้นบ่ <laughs> เออ อ่ะครับฝากติดตามด้วยครับเรื่องมื้อแลงสิพาไปยิงหนูครับอืม พุ่นละลงทงลงทาคือเก่าหาอยู่หากินสไตล์คนอีสานบ้านเฮาครับผม
อะไรทำมันได้
กินข้าวนำกันครับพี่น้อง <laughs> คั่วหนูก่อนไปหาหนู
ครับผมเอาครับมาครับแซ่บๆครับพี่น้อง
ครับมื้อนี้ชายแจ็คสิโซฝีมือครับ เพิ่นบอกว่าแน่นอนล่ะว่าซั่นว่า ลองปืนใหม่เพิ่นว่า
แน่นอนครับแน่นอน
<laughs> นอนแน่ <laughs> อืม นี่พานวุฒิก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับใส่อันบ่วงคอตั้งแต่เว้นๆไปแข่งเบ็ดมา <laughs> หากินข้าวกันครับจังออกล่านำกัน อ่ะ จังพ้อกันช่วงดึกครับ ผลงานตัวแรกครับ บิ๊กบิ๊กเลยครับ บักไงเลยครับผม นี่แหละครับ ตอกคู่ใจครับ ตอกหมานครับ ตอกหมาน โอ้ เบิ่งนิ้วชี้กับหางครับ ว่ามันเกือบสิซ้ำกันเอาโลด ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ครับ สั่นอยู่บ่ฮอดนาทีครับ โดดออกมา นี่แหละครับ มองยิงก็ได้ ยิงกระยะ สองเมตรกว่า โผล่หัวหมกลูกออกมาครับ ก็เลยจัดซะเลย อืม มามาแล้วครับ ตัวแรกครับ โอ้ทั้งฝุ่น ชายแจกอยู่ทั้งฝุ่น ครับ เดี๋ยวยังเบิ่งครับว่าตัวต่อไปสิมีผลงานบ่ อ่ะ ไปต่อครับ พักยกครับพี่น้อง <laughs> บ่าวแจ็คสันอยู่นี่ครับนี่ <laughs> เสียงห้องกูกกูกอยู่ ช่วงนี้พักยกครับ เพลงใดทั้งบุญพอจักตัวปะ
บ่ทันพ้อครับ บ่ทันพ้อจักตัวเลย บ่ทันเข้า
เสียงมันกัดกันแสดงว่ามีอีกอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ตัวรุ่นใหญ่รุ่นเดียวกันนี่แล้วมั้ง
ประมาณประมาณ
พอมันกัดกันในห้องกูกูกเนาะ โอ้บ่าวแจ็คเมียนมาครับพี่น้องครับ <laughs>
เบบี้
โอ้ ได้เบบี้ดอลมาก่อนแล้วหนึ่งตัว <laughs> เอาพักยกกันจักหน่อย เดี๋ยวยังไปต่อครับ ช่วงนี้กินน้ำกินท่า โอ้ยสั้นอยู่หันพลาดเนาะ กวกออกมานะ พอหันไฟเข้าไปโดดตื่นไฟไหมเปิดแห้งผลว่า โดดขวกไป บัดนี้สั้นบัดนี้กัดอยู่หญ้าอยู่ในผลกวดกวดอยู่ในผล
พักยกพักยก
ยกคือกันนะครับ
เมื่อย
อ่ะพักยกกันซะก่อนครับ สรุปผลครับพี่น้องครับ สองลาย <laughs> ได้ผู้ละลายครับ กับชายแจ็ค เบิ่งเอาโลดพุ่นนะ <laughs> ต่างคนต่างงอบ เออชายแจ็คกับเก็บไปสองคือกันเด้แต่ว่าเสี่ยงไว้ตัวหนึ่ง <laughs> ชายแจ็คเล่นหรือว่าธรรมดาเล่นทองขาวทอง <laughs> อันนี้โอ้อ้วนพี่ขนาดนี้ พูด ลื่นมันว่าเลย อ่ะ มาแล้วครับมื้อนี้พอได้ขว ทั้งพี่กับพี่ ท่านผู้ชม
บ่ได้หยังครับ <laughs> มื้อนี้เตี๋ยวครับมื้อนี้
มื้อนี้พานวุฒิโอ้ยบ่ได้ยิงเลยว่าซั่น ปืนบ่ลั่นเลยมื้อนี้
จะแล่นกวกๆมาอยู่
เออ ปืนพาบ่ลั่นครับแต่ว่าเพิ่นว่าเห็นอยู่ เออ อ่ะผ่านไปครับ ค่ำคืนนี้ เอาไว้พ้อกันรอบหน้าก็แล้วกัน ถ้าติดตามมันครับว่าเฮาสิไปยิงกันอยู่ไส อ่ะช่วงนี้ อ่ะบ๊ายบายสิกัน
เจอกันทริปหน้า
โอ้เบิ่งคนหมานครับพุ่นนะ อ่าใช้แจ็ค
เจอกันทริปหน้า
พุ่นนะ เตรียมพับภาพครับทางพุ่นก็ได้เอ้ย อาวุธเตรียมพร้อมเดินทางแล้วครับ
เดินทางกลับบ้านแล้วครับ
อ่า เอาไว้พ้อกันรอบต่อไปก็แล้วกันอ่ะ บ๊ายบาย